ณวิมานไกรลาสเรื่องราวแห่งความแค้นนี้ได้เริ่มต้นขึ้นที่นี่ เมื่อนางมาลีหญิงรับใช้ผู้ปรนนิบัติพระศุลีหรือพระอิศวรเจ้าอย่างสม่ำเสมอ ต้องเผชิญหน้ากับความลุ่มหลงของอสูรเฝ้าประตู นนทกาลผู้ซึ่งรับใช้มานานถึง10,000 ปีเต็ม ด้วยไม่เคยได้รู้จักรสสตรีมาก่อน ในวันนั้นเขามองเห็นนางมาลีผู้งดงามสง่าดั่งกินรี กำลังนั่งร้อยพวงมาลัย จิตใจของอสูรหนุ่มก็มิอาจอดกลั้นไว้ได้ เขาแอบซุ่มอยู่หลังต้นไทรใหญ่ แล้วเด็ดดอกไม้ทิ้งใส่เพื่อหยอกเย้า ทว่านางมาลีกลับโกรธแค้นอย่างที่สุด นางรีบหยิบดอกไม้ที่ถูกทำลายนั้น กลับไปเข้าเฝ้าพระอิศวรทันที เพื่อถวายเป็นหลักฐาน เมื่อพระอิศวรทรงฟังเรื่องราว ก็ทรงพิโรธดังไฟบรรลัยกัลป์ พระองค์ทรงประกาศสิทธิ์ด้วยวาจาสิทธิ์สาปให้นนทกาลให้ลงไปเกิดเป็นมหิงสาหรือควายป่า มีนามว่ากำแหงทรพา และชะตากรรมของมันจะต้องถูกบุตรชายของตนเองฆ่าให้ตาย เมื่อนั้นจึงจะพ้นจากชาติเดรัจฉาน และได้กลับมาเป็นนายทวารณไกรลาสแห่งนี้ นนทกาลจึงกลายร่างเป็นมหิงสาขนาดใหญ่ สูง พุ่งพี องอาจ มีกายสีเผือกแซมสำราญ แต่จิตใจกลับพาลอิจฉาและดุร้าย พญาทรพา มีนางกาสรหรือควายสาวเป็นบริวารถึง 5,000 ตัว และมันจะเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดด้วยความหวาดระแวงในคำสาป หากนางใดคลอดลูกออกมาเป็นตัวผู้ มันจะฆ่าทิ้งทันที ต่อมานางนิลากาสรได้ตั้งท้องขึ้น นางด้วยความกลัวความตายจึงจำต้องหนีไปซ่อนตัวอยู่ในถ้ำแก้วสุรการ และได้คลอดลูกตัวผู้ออกมา ทารกน้อยมีกายสีดำสนิท และมีกำลังมหึมา นางตั้งชื่อลูกว่าทรพี พร้อมทั้งเล่าเรื่องราวการฆ่าล้างโคตรของบิดาให้ลูกฟัง ก่อนจะจำใจจากไป ทิ้งให้เหล่าเทวดาที่สถิตอยู่ในถ้ำต้องคอยเฝ้าดูแลทรพีอยู่ตลอดเวลา รอวันเติบใหญ่เพื่อสะสางชะตากรรมนี้ เรื่องราวตัดกลับมาที่กรุงบาดาล เมื่อท้าวศากยะวงศา พระบิดาของไมยราพสิ้นพระชน แต่ก่อนสิ้นใจ ท่านได้ทิ้งคำสั่งเสียสุดท้ายที่สำคัญอย่างยิ่งไว้กับพระมเหสี นั่นคือ ห้ามไปคบค้าสมาคมกับทศกัณฐ์เด็ดขาด เพราะเป็นพญายักษ์ที่ชั่วช้าอธรรม เมื่อพระบิดาสวรรคต ไมยราพในฐานะโอรสก็ต้องขึ้นครองราชย์ต่อ แต่ลึกๆแล้ว เขารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง เขากลัวว่าถ้าเกิดสงครามขึ้นมา ฤทธิเดชของตัวเองคงไม่เก่งกาจพอที่จะปกป้องเมืองบาดาลไว้ได้ ด้วยความกังวลนี้เอง เขาจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือการออกเดินทางเพื่อแสวงหาสุดยอดวิชา เป้าหมายของไมยราพคือพระสุเมธฤาษีผู้ทรงญาณแห่งป่าหิมพานต์ หลังจากทูลลาพระมารดาและได้รับพรให้กล้าหาญเก่งกาจเหมือนพ่อ ไมยราพก็ใช้ฤทธิ์
แทรกแผ่นดิน พุ่งทะยานจากเมืองบาดาลขึ้นมาสู่โลกมนุษย์
เมื่อไปถึงเขาได้กราบขอเป็นศิษย์ ซึ่งพระฤาษีก็เมตตาสอนวิชาให้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์สะกดทัพที่ทำให้นอนหลับได้ทั้งกองทัพ มนต์ล่องหนหายตัว และพิธีกรรมที่ทำให้ร่างกายคงกระพัน ไมยราพเป็นศิษย์ที่ฉลาดและตั้งใจมากครับ เขาเรียนรู้ทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วจนชำนาญ พระฤาษีเห็นในความมุ่งมั่น จึงตัดสินใจมอบวิชาขั้นสุดยอดให้ นั่นคือพระเวทถอดใจ วิชาที่ทำให้ไม่มีใครฆ่าเขาได้ พระฤาษีได้พาไมยราพไปทำพิธีบูชาไฟครั้งใหญ่ที่ใต้ต้นรังขนาดมหึมา พิธีกรรมดำเนินไปอย่างเข้มขลังนานถึง 15 วัน จนฟ้าดินปั่นป่วนไปทั่วทั้งป่า ในขณะที่ไมยราพนั่งหลับตาทำสมาธิอย่างแน่วแน่ จนนั่นเองครับ ดวงใจของไมยราพก็ได้พุ่งออกจากร่าง กลายเป็นแมลงภู่ทองตัวน้อยบินออกมาจากเขาอย่างน่าอัศจรรย์ เจ้าแมลงภู่ทองบินวนรอบตัวเขา3 รอบ ก่อนจะบินไปดมเกสรดอกไม้ แล้วจึงบินกลับมาหาพระฤาษี พระฤาษีจึงค่อยๆจับแมลงภู่ทองนั้น แล้วยื่นให้กับไมยราพพร้อมกับบอกว่า เจ้าจงนำดวงชีวิตนี้ไปซ่อนไว้ที่ยอดเขาตรีกูฏ นับแต่นี้ไป ร่างกายของเจ้าจะคงทนทรหด แม้ศัตรูจะใช้ไฟกรดเผาร่างกาย เจ้าก็จะไม่ตาย ไมยราพดีใจอย่างสุดขีด เขารับดวงใจในร่างแมลงภู่ทองมา แล้วแทรกแผ่นดินกลับไปยังเมืองบาดาล ก่อนจะนำดวงใจของตนไปซ่อนไว้ณยอดเขาตรีกูฏที่อยู่ลึกลงไปใต้เขาพระสุเมนอีกทีหนึ่ง เรียกได้ว่าซ่อนในที่ที่ลับสุดยอด และนั่นคือจุดกำเนิดของไมยราพที่เราคุ้นเคยกันครับ จากโอรสที่เคยหวาดหวั่น บัดนี้เด็กกลายเป็นพญายักษ์ผู้มีกลายเป็นอมตะที่พร้อมจะสร้างตำนานอันยิ่งใหญ่ของตัวเอง แต่คำถามก็คือ เมื่อมีพลังที่ไร้เทียมทานแบบนี้แล้ว เขาจะยังจดจำคำสั่งเสียของบิดาที่ห้ามยุ่งเกี่ยวกับทศกัณฐ์ได้อยู่หรือไม่ ถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ และเขาจะเข้าไปพัวพันกับสงครามของทศกัณฐ์ได้อย่างไรบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ และอยากสนับสนุนช่องนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ